สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม morming ตอนนี้ผมก็ติดอยู่ที่ด่าน สิบจุดสิบห้า ผมจะมาเสีย 7,500 คริสตัล เพื่อสุ่มอิสกาตัวละครสาย เอช พี มี skill ตีหมู่ และมอบสถานะเสียเลือดให้กับศัตรู มาดูกันว่าผมจะมือทองหรือผมจะเกลือ แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป หนึ่งล้าน sub ด้วยนะจ้า สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming เนี่ยแน่นอนวันนี้เราก็อยู่กับช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม yggdra Chronicle เองเนี่ยครับหลังจากที่ทุกคนได้รับชม intro ไปคือตอนนี้ผมติดอยู่ที่ stage สิบจุดสิบห้า นะครับก็คือมอนเนี่ยชุบชีวิตดีเหลือเกินนะครับผมก็เลยอยากจะได้ตัวตีหมู่อีกสักตัวนะครับแบบว่าบุ้มบ้ามบุ้มบ้ามนะครับมาเล่นกับ Yutsuna นี่ครับแล้วก็ตัวที่ผมเล็งไว้นะก็คือนี่นี่ครับอิสกาเองนะวันนี้ผมจะยอมเสีย 7,500 คริสตัลนะครับหรืออาจจะเสียสัก แปดพันห้าร้อย นะก็ต้องดูนะครับว่าผมจะมือทองหรือเปล่านะแต่ก่อนที่ผมจะไปสุ่มนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะครับค่ะอีก แปดหมื่น นิดๆก็จะหนึ่งล้านแล้วนะครับแล้วก็ช่องเราไม่รวมสมาชิกเพียงเดียวยี่สิบบาทสามสิบห้าบาทห้าสิบบาทเผื่อใครกดภาพคอนเทนต์ freefire Roblox Warhammer Bleach yggdra Chronicle แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายนะครับสามารถสมัครกันมาได้เลยนะครับมีชื่อเกี่ยวแล้วก็สติกเกอร์เท่ๆใช้เลยครับขอบคุณครับมาครับก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูในส่วนของข้อมูลก่อนนะครับว่าเจ้าอิก้าเนี่ยทำอะไรได้เนี่ยก็คือโจมตีปกตินี่สร้างความเสียหายเวทมนต์เนี่ยครับ หนึ่งพันแปดสิบ ให้กับศัตรูด้านหน้านะอ่ะแล้วก็นี่ครับ Soul Hunting เนี่ยคือโดนยกตี้นะเป้าหมายทั้งหมดนี่ครับจะมอบสถานะเสียเลือดด้วยนะเห็นปะสร้างความเสียหายเวทมนต์เนี่ยครับสามร้อยสิบหกแล้วก็มอบสถานะเสียเลือดให้กับศัตรูเนี่ยครับก็คือเสียเลือดเนี่ยจะสร้างความเสียหายอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตปัจจุบันของศัตรูนะคือ คือมันเน้นเกี่ยวกับเลือดของศัตรูนะทำให้โดนแรงขึ้นนะเออนะแล้วก็มาดูในส่วนนี่เฮลโกเนี่ยครับคือสร้างความเสียหายเวทนะครับ สี่ร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับแล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นตามสัดส่วนพลังชีวิตปัจจุบันนี่ครับเออเป็นไงตึงจัดเนี่ยครับตึงจัดนะอิก้านะเดี๋ยวมาดูว่าผมจะมือทองหรือเปล่าเดี๋ยวผมก็จับไปที่สิบใบแรกก่อนเลยโอเคไปปุ๊บนี่ดูถ้าเป็นสีลุงนี่คือได้นะเพราะว่าผมสังเกตมาหลายรอบแล้วถ้าเป็นสีลุงคือได้แต่ถ้าไม่ใช่สีลุงคือไม่ได้นะอันนี้คือเกลือ <laughs> อันนี้คือเกลือนะอันนี้คือไม่ได้โอเคไม่เป็นไรได้สองดาวมาดันเสกก็โอเคถือว่าดีนี่โอเคเดี๋ยวผมกดข้ามไปเลยนะครับปุ๊บแล้วก็กดอัญเชิญอีกครั้งคอยดูนะรอบนี้นะถ้าไม่ออกอิก้านะตกกระบาลผมได้เลยอ่ะตกกระบาลผมได้เลยฟุ๊บเดี๋ยว <laughs> ไม่ออกไม่ออกนะอ่ะตกกระบาลผมได้เลยทุกคนตกกระบาลผมได้เลยทุยมาเฮ้ยได้อาซากิตัวนี้น่ารักนะเหมือนซามูไรนะดูดาบแบบดาบมีเหมือนเลเซอร์ด้วยนะโอเคจัดไปรอบนี้ผมมั่นใจนะผมต้องได้แน่นอนนะโอเคดูดูจับตาดูนะดูแล้วจำนะครับดูแล้วจำจำนะ <laughs> อิก้าแน่นอนรอบนี้ดูปึ๊บอ่ากดข้ามไปเลยนะครับปึ๊บนี่แหละอิก้าอยู่นี้ตัวนี้เลยอิก้า ดูโซเนียนะยังไม่ใช่โซเนียโอเคยังไม่ใช่ลิงโกก็ไม่ใช่นะครับอามิก็ยังไม่ใช่นะนี่แหละเฮ้ยเดี๋ยว ซาบินจาร่านะครับอันนี้อันนี้ก็ดีอันนี้ก็คือดีเออเอามาเปิดตัวละครนะฟึบนี่แหละดูอิก้า อ่าต้องเคารพกฎนะคะนี่เป็นไง ฟึบดูดู นี่เป็นไง พร้อมกับกระทามาแล้วครับเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว โฮเบิร์ตอิก้าไม่ใช่แพทริเซียเดี๋ยวก่อนนะเออผมว่าเบิร์ตอิก้านะอันนี้หลุด rate อันนี้หลุด rate นะแต่ไม่เป็นไรได้แพทริเซียก็ถือว่าโอเคนะตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่เท่นะผมก็เล็งไว้นะเพราะว่าเขามีปีกเออเขามีปีกตัวละครไหนที่มีปีกสำหรับผมนะคือเท่หมดนะครับคือเท่หมดโอเคตัวนี้ถือว่าดีจัดต่อไปเลยปุ๊บเหลืออีกตั้ง ห้าพันห้าร้อย โถยังไงก็ได้อยู่แล้วอิก้าปุ๊บ มา ไปรอบนี้เกลือนะรอบนี้เกลือนะเดี๋ยวข้ามเลยรอบไหนเกลือคือข้ามเลยไม่อยากเห็น <laughs> ไม่อยากเห็นตัวเองเกลือนะครับโอเคข้ามไปข้ามไปโอเคได้ตัวนี้มาดันเศษถือว่าแจ๋วแจ๋วจัดต่อไปเหลืออีกตั้ง สี่พันสามร้อย โอ้โหแบบนี้ทั้งวันยังได้ฟึบ ดู ฟึบนี่นี่เกลือ <laughs> เกลือเออเกลือข้ามไปเลยอ่ะต่อปุ๊บมา ชืบรอบนี้ผมมั่นใจได้แน่นอนนะผมได้กลิ่นละผมได้กลิ่นละ ดูกลิ่นของความเกลือ <laughs> ไม่ได้อีกนะเฮ้ยเอาดีๆดิเอาดีๆดิโอ้โหเพชรจะหมดแล้วนะตอนเนี้ยเพชรผมจะหมดแล้วนะเหลือพันเก้านะรอบสุดท้ายของการสุ่มแล้วคิดว่าน่าจะหมดแล้วล่ะน่าจะไม่ได้ไม่ได้จริงนะโอ้โหให้ตายสิเดี๋ยวผมไปปั๊มเพชรเพิ่มก่อนนะไม่ได้จริงนะดูนะทุกคนไม่ได้จริง <laughs> ได้ได้แพทริเซียโอ้โหผมอยากได้อิก้าไงประเด็นน่ะโอเคตอนนี้เท่ากับเหลือการตีอีกสามสิบแปดครั้งเนี่ยผมต้องหาเพชรมานะเดี๋ยวผมไปหาเพชรก่อนนะเดี๋ยวขออนุญาตทำสคริปต์แป๊บนึง มา รอบสุดท้ายเนี่ยผมก็ไปหาคริสตัลมาได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก นะไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะแต่ถ้าไม่ออกก็มาแก้ใหม่วันหลังนะครับแล้วก็ปั้นแพทริเซียของเราที่เราได้วันนี้ไปเนี่ยครับมานี่คือรอบสุดท้ายแล้วนะครับคือไม่มีแล้วนะหมดแล้วนะเพราะว่าผมผ่าน stage แบบว่าตะลุย stage จนได้มาทั้งหมดเท่านี้เนี่ยครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก เนี่ยมาดูว่ารอบสุดท้ายจะออกไหมจัดไป คอยดู ปึ๊บ เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยไม่ออกเลยครับเรียบร้อยไม่ได้นะโอเคแต่รอบนี้ถือว่าได้สองดาวมาเยอะอยู่นะเดี๋ยวไปปั้นแพทริเซียเอาเนี่ยครับก็ตอนนี้เหลือการันตีอีกทั้งหมด ยี่สิบแปดครั้งเนี่ยครับก็เท่ากับว่าก็ต้องใช้ประมาณเอ่อเกือบ สามพันหกร้อย คริสตัลนะครับเดี๋ยวไปหาอีก สามพัน นะครับเดี๋ยวผมจะมาสุ่มเดี๋ยวกดหนึ่งใบก็ได้อะไรก็เกิดขึ้นได้เออกดหนึ่งใบเดี๋ยวนะ กดหนึ่งใบเดี๋ยวนะจำกัดพรีเมียมหนึ่งครั้งต่อวัน ใช้ห้าสิบ ไม่ได้นะไม่ได้นะครับอันนี้ไม่ได้นะต้องเราต้องเติมนะครับมา ก็เดี๋ยวไปปั้นแพทริเซียแล้วกันปึ๊บตอนนี้ถึงเราไม่ได้ตัว damage นี่ครับแต่ว่าเราก็ได้ตัว sup ที่จริงใจมาหนึ่งตัวนะครับปึ๊บกดเข้าไปอ่านี่ผมจะได้เอามาเล่น combo กับตัวนี้นะครับมารูรูนี่มารูรูผมสี่ดาวแล้วนะเออดูโล่ไงโล่ถึกจัดนะครับเดี๋ยวผมเอาแพทริเซียเนี่ยครับเอามาทำให้ทีมผมแข็งแกร่งขึ้นนี่เดี๋ยวยัดไปยัดโชว์เลยยัดในนี้เลยเออยัดในนี้ไปเลยปึ๊บปึ๊บในเวลสามสามเลยแต่เหมือนกับว่าอันนี้จะไม่พอนะไม่เป็นไรได้แค่ไหนแค่นั้นนี่ครับปึ๊บแล้วก็อุปกรณ์ยัดเข้าไปปึ๊บนี่แล้วก็เพิ่มระดับปุ๊บนี่เป็นไงเป็นไงเอาแบบเล่นด่วนเนี่ยเพราะว่าผมมันตึงแล้วไงเอ้าของไม่พอนะ <laughs> ของไม่พอนะ เนี่ยไม่มีตั๋วด้วยนี่ครับไอ้นี่หมดนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปแลกร้านค้าก่อนนะเพราะว่าไม่มีจริงไม่มีจริงเพราะว่าพอตัวละครเราแบบเลเวลเยอะขึ้นอ่ะแล้วพอเราไปยัดพวก skill passive อ่ะหมด <laughs> หมดนี่ครับก็เลยต้องมาทำการหาซื้อเอานี่ครับเดี๋ยวดูต้นไม้โลกต้นไม้โลกนี่ผมไม่ค่อยอยากจะซื้อลูกกลมๆเลยนะเพราะว่า จะบอกว่าไงมันเอาไปแลกเศษตัวละครมาสำคัญกว่าเออไปแลกเศษตัวละครสำคัญกว่านะโอเคผมขอแลกแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วล่ะมาปึ๊บแล้วก็แพทริเซียของเรานี่เป็นไงอัพไม่ทันไรนี่ขนาดระดับสองนะนี่แค่ระดับสองยังขึ้นมาอยู่ข้างบนได้อะตึงปะล่ะปึ๊บจัดต่อนี่ระดับสามนะครับเดี๋ยวจัดระดับสี่ต่อเลยนะปุ๊บนี่เป็นไงโอ้โหคือสบายนี่หืมถ้าได้อัพถ้าได้ตัวนั้นจบไปแล้วนะเออถ้าได้ตัวที่ผมต้องการนี่จบไปแล้วนะโอเคไม่เป็นไรระดับห้านะปุ๊บโอเค skill ยัดได้ไหมยัดได้ก็ยัดไปใส่เข้าไปนะอันนี้จะเป็นตัว sup เนี่ยแล้วก็เพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มโจมตีให้เพื่อนด้วยนี่ครับก็จะใส่ตัวไหนดีนะโจมตีคิไม่เอาสถานะฟื้นฟูแล้วกันโอเคอันนี้อ่าใส่เป็นตัวนี้ไปนี่ครับนี่เป็นไงดูปุ๊บไม่แพทริเซียนะครับเลเวลสามสิบสามนะแต่แต้มเลเวล skill ผมยังไม่พอนะครับเดี๋ยวผมจะลองพาไป test ดูนะว่าโหดขึ้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอรับหาข้อมูลข้อมูลสักครู่นะทุกคนนะอ่ากดมารับของรับของก่อนจะได้แบบมีคริสตัลสามพันหกแล้วไปแก้แล้วไปแก้ใหม่เออมันจะไปแก้ใหม่ได้นะครับโอเคเอาแต้ม skill มาเดี๋ยวไปอัพต่อนะครับจะได้ไป test เลยนะเราจะได้ใส่ตัว sup ที่จริงใจเข้าไปเออฟึบมาโอเคแล้วก็เดี๋ยวผมขอไปอัพ skill เท่าที่ทำได้ก่อนนะฟึบมาแล้วกดยัดไปเนี่ยหลังๆก็ใช้เยอะเนี่ยก็เลยจะไม่ค่อยพอนะแต่ว่าจริงๆถ้าสมมติผมมีแต้ม skill ผมคิดว่าผมก็น่าจะตึงกว่าเดิมเยอะเนี่ยครับมาตอนนี้ผมก็อยู่ที่ stage สิบเอ็ดแล้วเนี่ยเพราะว่าผมไปหาคริสตัลมาใช่ป่ะผมก็เลยได้ทำการผ่าน สิบจุดสิบห้า นะครับด้วยมือ <laughs> ด้วยมือนะย้ำว่าด้วยมือเนี่ยไม่ได้ auto เนี่ยครับด้วยมือนะโอ้ Stamina เราไม่พอนะทุกคนนะเออ stamina ไม่พอไม่เป็นไรซื้อเลยนะครับผมจะได้รีบเลเวลสูงๆแล้วก็จะได้ยัดให้เป็นขั้นหกนะเพราะว่าขั้นหกจะต้องเลเวลสามสิบหกก่อนนะเออเดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกทีมแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอามาแทนเจ้าตัวนี้ไปนะโอ้ไม่ได้ โอ้ไม่ได้ต้องแทนอาพิษแล้วล่ะ ตอบได้ไหมไม่ได้ด้วยนะครับไม่ได้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองไปแบบนี้นะครับมาดูกันว่าจะตึงขึ้นหรือเปล่าไปฟืบนี่นี่เป็นรูปเป็นรูปแพทริเซียด้วยนะ <laughs> เออเป็นรูปแพทริเซียขึ้นมาแสดงว่าแพทริเซียเราเก่งไงเออนี่เป็นตัวเก่งนะถึงกับมีรูปตอน cutscene ตอนล่ารอโหลดเนี่ยคือว่าเก่งนี่เป็นไงสี่ดาวเท่จัดเลยนะมารูๆนะโบ๊ะเข้าไปนี่เป็นไง ปึ๊บนี่เข้าไปนี่ครับหนึ่งทีฟึบแล้วก็ได้เวลาปุ๊บนี่ก็คือข้อดีของแพทริเซียเนี่ยคือจะเพิ่มอีเทอร์ให้กับตัวทีมของเราด้วยนะสุ่มเพิ่มเนี่ยครับ สุ่มเพิ่มนะแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้ทีมเนี่ยแล้วก็คอยฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับเพื่อนด้วยนะนี่ก็เป็นตัว sup ที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับอ่ะดูมอนไล่ตะปบเราคือไม่เข้าเลยนะครับนี่ครับก็ skill ไปหนึ่งทีเป็นไงล่วงล่วงนะครับแล้วก็นี่ครับคู่หูของเราก็มานะแล้วก็ตีไปโบ๊ะโบ๊ะเข้าไปอีกหนึ่งทีแล้วก็นี่ครับคู่หูมาไล่ยิงอีกหนึ่งทีนะปึ๊บอ่าแล้วก็ฟาดแนวหลังไปอีกหนึ่งทีนะฝั่งตรงข้ามเหลือเพียงสองตัวนะตอนนี้นะถือว่าตึงขึ้นมานะโบ๊ะแล้วก็โดนมอนไล่ตะปบมานะนี่ก็ turn ของเรานะตีธรรมดาไปหนึ่งทีปุ๊บแล้วก็คำรามไปหนึ่งทีนี่เป็นไงแล้วก็ได้เวลา buff ให้เพื่อนอีกนะเป็นไง นี่เราได้ตัว sup ที่จริงใจนะเออ ปุ๊บเข้าไปโอ้โห สอง turn จบแล้วไวจัดเออเป็นไง สอง turn จบครับอย่างไวครับได้ตัว sup ที่จริงใจมานะเออผมก็แทนตัวอาพิษของผมไปเลยนะนี่แล้วผมก็ได้ตัวใหม่มานี่เป็นไงจบอย่างง่ายนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปหาคริสตัลเพิ่มก่อนเดี๋ยวผมจะมาแก้แล้วผมจะเอาเอาตัวใหม่ให้ได้นะผมสัญญานะทุกคนนะ <laughs> ผมสัญญาว่าผมจะเอาตัวใหม่ให้ได้นะถึงไม่ได้ตัวใหม่ที่ผมต้องการนะแต่ผมก็ได้ตัว sup ที่จริงใจมาลงทีมนะก็คิดว่าในอนาคตอาจจะได้ใช้เนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์เนี่ยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมจบเนี่ยครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม